Off-Road TV ในสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ภายในงานแข่งขันครับ Asia Cross Country Rally ครับปี 2022 คุณผู้ชม ซึ่งถือว่าเป็นเขาเรียกว่าการแข่งขันที่ทุกคนรอคอยครับไม่ได้แข่งมา 2 ปี ปีนี้กลับมาครับในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่ง ในการแข่งขันครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ 1 ทีมที่ถือว่าเป็นตัวเต็งในการแข่งขันครั้งนี้ก็คือทีม Toyota Cross Country Team Thailand ครับซึ่งอยู่ทางด้านหลังผมนี้ แต่ว่าเราจะเห็นตัวรถเนี่ยแปลกตาไปปกติเขาจะเป็นสีแดง สีดำสีขาวใช่ไหมแต่ในปีนี้ครับมาเป็นในสไตล์ของรถสีเขียวครับมี main sponsor หลักครับเป็นชุดแต่ง MODELLISTA ครับแต่ว่าผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวรถ แล้วก็ได้เห็นว่าแต่ละคันนั้นมีการตกแต่งแบบไหน ซึ่งในปีนี้นอกเหนือจาก รถ 2 คันที่เป็นเขาเรียกว่าตัวหลัก 2 คันแล้วที่เป็นชุดแต่ง MODELLISTA ครับยังมีเขาเรียกว่าเป็น Family of Toyota ครับเป็นทีม partner ที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ2คัน แล้วก็มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีก 1 คัน เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมอยากทราบ ว่าแต่ละคันเนี่ยมีการตกแต่งแบบไหนผมพาไปดูดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นในสไตล์ออฟโรดเนี่ยจะเป็นการตกแต่งรถแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็น cross country จะเป็นอีกแบบหนึ่งนี่คือเป็น full race ของการแข่งขัน cross country ซึ่งรถที่ใช้ทำการแข่งขันนั้น จะต้องตกแต่งแล้วก็ modify ในสไตล์ของออฟโรด ส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนของ cross country ส่วนหนึ่งไปดูรถคันแรกก่อน นี่คือรถแข่งของทีม Toyota Cross Country Team Thailand ครับ ซึ่งในการตกแต่งในแต่ละจุดนั้นนะครับ อยู่ในเขาเรียกว่ากฎกติกาของการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ body นะครับช่วงล่าง หรือว่าจะเป็นในส่วนของ part ทั้งหมด คันนี้เป็นของนาเล้งครับนาเล้งมังกรไฟครับจรัสแจ้งกมลกุลชัยนะครับ คันนี้อยู่ในรุ่นของ T1 ซึ่งถือว่าเป็น Open ผมจะเห็นว่า ตัวรถเนี่ย เป็น Hilux Revo ปรับแต่งช่วงล่าง โดย TCDCASIA ทั้งหมด โช้คอัพถูกเปลี่ยนด้านหน้า มีทั้งหมด 8 ต้นนะครับ เบิ้ลไปข้างละ 2 ต้น เป็นเขาเรียกว่าโช้คบายพาสแล้วก็มีการปรับแต่งเรื่องของความปลอดภัย ระบบความปลอดภัยที่ต้องถูกต้องตามกติกาของทางการแข่งขัน Asia Cross Country ปี 2022 นี้ ซึ่งผมเชื่อว่าภายในห้องโดยสารของนาเล้งเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่ไม่แตกต่างจากรถคันต่อๆไปแน่นอนคุณผู้ชม ซึ่งอย่างที่บอกครับในห้องโดยสารอุปกรณ์เรื่องของตัวจับระยะทาง เรื่องของ twin เรื่องของตัวจอแสดงผล แล้วก็กล้องที่สามารถที่จะสื่อสารกับ team manager แบบ real time ว่าในช่วงของการแข่งขันนั้นมีอะไร GPS ที่สามารถติดตามรถได้ว่ารถคันนี้อยู่ตำแหน่งไหน เรื่องของอุปกรณ์ winch ที่อยู่ภายในห้องโดยสาร จริง ๆ แล้วเนี่ยมีแล้วไม่ได้ใช้ครับ ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี เพราะว่า cross country ไม่อยากใช้ winch แน่นอน winch ที่อยู่ทางด้านเบาะหลัง รวมไปถึงด้านหลังคุณผู้ชม ที่เป็นในส่วนของยางอะไหล่แล้วก็oil cooler oil เนี่ยเป็นตัวที่ระบายความร้อนในเรื่องของเกียร์อัตโนมัติเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถของพี่หนึ่งก็เป็นเกียร์ออโต้รถของนาเล้งก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันฉะนั้นเรื่องของความร้อนที่เกิดขึ้นภายในเกียร์มันค่อนข้างที่จะเยอะฉะนั้นต้องมี oil cooler อยู่ด้านหลังยางอะไหล่แม่แรงแล้วก็กล่องสัมภาระเขาเรียกว่ากล่องเครื่องมือที่อยู่ด้านหลังเรียกว่าของนาเล้งเนี่ยพร้อมครับพร้อมที่จะลุยเรียกว่าเป็นผมมองว่าเป็นเต็ง1หรือเต็ง2ในการแข่งขันครั้งนี้ก็ว่าได้ครับสำหรับรถของนาเล้งมังกรไฟครับซึ่งรถแข่งครับ Toyota Cross Country Team Thailand คันแรกคือของนาเล้งมังกรไฟครับในรถหมายเลข 102 ครับมีการตกแต่งในสไตล์ของ Cross Country ตามกฎกติกานะคุณผู้ชมแต่เพียงแต่ว่าคันนี้ครับจะอยู่ในรุ่นของ Open ฉะนั้นช่วงล่างจะมีการปรับแต่งได้เต็มที่แต่ยังคงพื้นฐานของเขาเรียกว่ารถกระบะอยู่ช่วงล่างถูกปรับเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโช้คอัพสามารถที่จะเพิ่มจุดยึดได้คันนี้โช้คอัพหน้า 2 ต้นข้างละ 2 ต้นนะ1ต้นจะเป็นแบบ sub tank อีก 1 ต้นจะเป็นแบบบายพาสนะครับซึ่งจะอยู่ประจำการอยู่ด้านในส่วนเรื่องของล้อยางก็เป็นในสไตล์ของ Cross Country แหละครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.8 อีก 1 คันครับซึ่งเป็นตัวหลักของทีมครับ อยู่ในรถหมายเลข 103 ครับเป็นรถของพี่หนึ่งครับมานะพรสิริเชิดซึ่งประจำการอยู่ใน Toyota Hilux Revo ชุดแต่ง MODELLISTA คันนี้นะครับคันนี้ถูกตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของระบบส่งกำลังนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยทาง Toyota เนี่ยอยากจะให้ใกล้เคียงเดิมมากที่สุดเพราะว่าเรื่องของการ service เรื่องของอะไหล่เรื่องของชุด part ถ้าได้จากเดิมจากโรงงานมาเนี่ยอย่างน้อยมันสามารถที่จะ support แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ถ้า modify ไปเยอะไปใช้ของแต่งเยอะนั่นหมายความว่าชุด part ที่เป็นหรือว่าอะไรที่เป็นของเดิมโรงงานเนี่ยจะ support ได้ไม่มากนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ทีนี้ก็เลยอยากให้จะอยู่ในส่วนของ คอนเซปต์ก็คือมีการ modify ใน step ของใกล้เคียงเดิมมากที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าคันนี้ครับเรื่องของระบบช่วงล่างนั้นมีการปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปีกนกล่างครับในเรื่องของโช้คอัพที่ modify โดย TRD นะครับซึ่งเป็นโช้คอัพ King สามารถที่จะเขาเรียกว่ากระแทกแล้วก็ดัน ในเรื่องของการใช้ความเร็วได้เพราะว่าข้างหน้าโช้คทั้งหมด 4 ต้นเหมือนกันครับ ฝั่งละ 2 ต้น เป็นลักษณะของ sub tank แล้วก็เป็นของบายพาสนะครับ ด้านหลังคันนี้จะสังเกตว่าในสไตล์ของ Cross Country จะมียางอะไหล่อยู่แล้ว 2 เส้น จะมีเรื่องของแม่แรง มีเรื่องของลังอุปกรณ์ต่างๆ ทีนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าในรถ Cross Country เนี่ยจะมีอะไรที่พิเศษที่เกี่ยวกับการแข่งขันออฟโรดนั่นคือมีเรื่องของ winch ที่เข้ามาเพราะว่าบางทีไปติดหล่มติดเขาเรียกว่าติดเนินติดเลนต่างๆ เพราะว่าในเส้นทาง cross country มันค่อนข้างที่จะยาว แล้วก็วิ่งในเส้นทางเขาเรียกว่าข้ามประเทศเลย ปีนี้เราวิ่งไปกัมพูชาด้วย ฉะนั้นเรื่องของอาวุธ winch เนี่ยมีแน่นอนอ่ะถ้าพูดถึง winch แล้ว ระบบล็อกเฟืองท้ายคันนี้จะไม่ได้มี Air Locker หรือไม่ได้มีระบบล็อกเฟืองท้ายที่เป็นแบบเต็ดร้อยแต่จะมี Limited Slip หน้าหลัง อันนี้แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นเต็ดลักษณะ จับกี่เปอร์เซ็นต์แต่มีหน้าหลังนะครับเพราะว่าทางพี่หนึ่งบอกมาแล้ว ส่วนภายในห้องโดยสารนะคุณผู้ชมไปดูข้างในกันครับ ภายในห้องโดยสารนะครับเป็นสไตล์ full race อยู่แล้วคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะ bucket seat ครับเรื่องของ roll bar roll cage ที่มีการ มีมาตรฐานของ FIA แล้วก็เขาเรียกว่าเครื่องมือช่วยเหลือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น twin นะครับตัวจับระยะทาง หรือจะเป็นจอที่บอกการแสดงผลของเครื่องยนต์ความร้อนนะครับเทอร์โบหรือว่า boost ต่างๆนะครับรวมไปถึงระบบการสื่อสารเพราะว่า cross country เนี่ยขับทางไกล ฉะนั้นระบบการสื่อสารจะต้องเขาเรียกว่าสื่อสารกันได้ตลอดกับทางผู้จัดการหรือว่าทาง manager นะครับทั้งตัวกล้องที่สามารถจะดูภายในห้องโดยสารได้ทั้งหมดว่าการแข่งขันนั้นมีอะไรบ้าง เหมือนที่เราเคยดู การแข่งขัน World Rally ที่จะเห็นว่าภายในห้องโดยสารไม่ว่าจะเป็นทั้งคนขับและผู้นำทางจะบอกกันสื่อสารกันตลอดนะครับอีกอย่างคือเรื่องของระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถังดับเพลิง หรือว่าจะเป็นเรื่องของ safety belt ตัวเบาะยังไงมันก็ต้อง FIA อยู่แล้วคุณผู้ชมเขาเรียกว่ามันเป็น full race มันเป็นทั้งหมดในการแข่งขัน นี่คือตัวเต็งตัวหนึ่งเลยนะสำหรับ Toyota Cross Country Team Thailand กับรถ มานะพรสิริเชิดครับ อันนี้เป็นคันที่2คุณผู้ชมในส่วนของเขาเรียกว่าทีมหลักของทาง Toyota Cross Country Team Thailand แต่ว่าทาง Toyota เนี่ยเขาเรียกว่ามี Family of Toyota ก็คือมีทีม partner มาอีก 3 คันอยู่ฝั่งนี้คุณผู้ชมตามผมมา 2 คันนี้คุณผู้ชมจะเป็นทีม Toyota ทางญี่ปุ่นนะครับ จะใช้ Toyota Hilux Revo เข้าทำการแข่งขันทั้ง 2 คัน ก็ถือว่าเป็นFamily of Toyota แล้วกัน เพราะว่าถูกพัฒนาโดย TCDCASIA เหมือนกัน เรื่องของช่วงล่าง เรื่องของเครื่องยนต์ เรื่องการตกแต่ง แล้วก็การ modify แล้วก็เราได้แอบคุยกับทางผู้จัดการทีมญี่ปุ่นพอสมควรว่าตัวรถเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าเข้าร่วมการแข่งขัน แล้วก็มีการพัฒนาในช่วงของโควิดที่ผ่านมา 2 ปีเนี่ยเขาก็เอารถไปซ้อม เอารถไปพัฒนาเพื่อ ตั้งใจที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน Asia Cross Country ในปีนี้ครับสำหรับของทีมญี่ปุ่นนะครับ อีกหนึ่งคันชม อีกหนึ่งคันครับคุณผู้ชม ซึ่งถือว่าเป็น Family of Toyota นะครับคือทีม Fast Forward ครับ นักแข่งเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็ถูกพัฒนาโดย TCDCASIA เหมือนกัน คันนี้ ค่อนข้างที่เป็น production car พอสมควรนะครับผมได้ทราบข้อมูลมาว่ามีการตกแต่งที่ไม่เยอะมาก มีเรื่องของช่วงล่าง ปรับเปลี่ยนโช้คอัพ ปรับเปลี่ยนล้อ ปรับเปลี่ยนเรื่องของ ตัวยาง แล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่จุดยึดต่างๆทำน้อยมากนั่นหมายความว่ารถเดิมๆ1คันที่จะมาแข่งขัน Cross Country ทำตามกฎกติกาเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของ roll cage เรื่องของ roll bar ข้างในทั้งหมด เรื่องของเบาะ bucket seat belt ทุกอย่างนอกเหนือจากนั้นไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยครับ เพราะว่าข้อมูลคันนี้นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างในการเข้าร่วมการแข่งขัน Cross Country ของคนไทยที่ไม่มีการตกแต่งอะไรเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมครับ
ถือว่า SS แรกครับหรือ SS 0นะครับผม
ครับ
ระยะทาง 3 โลกว่าเป็นทางเรียบในอบจทั้งหมด
ครับ
สภาพเส้นทาง น่าจะเป็นยางมะตอยเรียบๆทั้งหมดนะฮะ
ก็ยังไม่มีอะไรที่น่าวิตกเท่าไหร่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ แต่ถ้าบางทีมเขาพร้อมก็เปลี่ยนยางเป็นยางทางเรียบมาเลย
ผู้ชมครับผมมาอยู่กับสจวตครับในงานAsia Cross Country นะครับปี 2022 ผมอยู่กับพี่เอ็มคุณหน้าคุณตากันดีพี่เอ็ม S เนี่ยเป็น S แรกถ้าเป็นออฟโรดเขาเรียกว่า S แรกหรือถ้าเป็นแบบว่าทางเรียบก็คือเป็นเหมือน Qualify
ครับ
แต่ rally ใช้คำว่า Prologue
ครับ
ใช่ไหมพี่เอ็มอธิบายให้หน่อยว่าคำว่า Prologue คืออะไรพี่
ผมขอท้าความนิดเดียวนะครับ คือต้องขอแสดงความยินดีกับการแข่งขัน Asia Cross Country ในครั้งนี้ด้วย เนื่องจากการแข่งขัน Asia Cross Country เนี่ยหายจากเมืองไทย 2 ปีไปตั้งแต่ปี 2020 และ 2021 ด้วยมาตรการของโควิด
อืมอืมอืม
นะครับปีนี้กลับมาเนี่ยคึกคักน่าดู
อืม
คร่าวๆตอนนี้รถแข่งที่เป็นมอเตอร์ไซค์คือ 22 คัน
ครับ
แล้วก็รถที่เป็นรุ่นรถยนต์เรียกรถยนต์เนี่ย
ครับ
35 คันนะครับเมื่อกี้คำถามของปั๊มก็คือการ
ครับ
prologue
อืม
การแข่งขันครั้งนี้เนี่ย พรุ่งนี้จะเริ่มต้นขึ้นก็คือเข้มข้นแน่ 200 กิโลเมตร
ครับ
SS1 สำหรับการ
ครับ
prologue เนี้ย เราวิ่งเพื่อคันไหนทำเวลาน้อยที่สุด
ครับ
จะสตาร์ทรถ อันดับแรกในวันพรุ่งนี้
อืม
นะฮะคือประมาณนั้นอย่างเช่นตรงนี้3 กิโลเราลองมาเดากันซิว่าตอนนี้สภาพเส้นทางที่จากที่ผมทราบคร่าวๆเนี่ยเป็นลาดยางทั้งสิ้น
ครับ
นะครับนักแข่งก็สามารถเปลี่ยนเป็นยาง all terrain ได้จากปกติที่ออฟโรดที่เราเห็นว่า
ครับอาๆครับ
เป็น cross country เนี่ยต้องใช้ยาง mud terrain ในกติกาเนี่ย all terrain ได้แต่ radial ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็คงต้องใช้ความเร็วกันที่สุด
ครับ
เพื่อเป็นการช่วงชิงเพื่อเป็นที่หนึ่งในวันนี้และอย่างที่เราในโครงการ cross country จะทราบกันดีอยู่แล้วว่าการวิ่งคันแรกเนี่ยมันจะตาใส
อืม
นะครับคือมันจะหมายถึงมันแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะไม่มีรอย
ไม่มีฝุ่นไม่มีฝุ่น อาๆ
ให้มันคลุมเครือหลายแยกอะไรต่างๆนานา
อา เดี๋ยวคำว่าตาใสมันมีสองแง่สองง่ามด้วยเหรอพี่เอ็มคือตาใสคือคันแรกจะโชคดีหน่อยก็คือจะสว่างแต่
ถูกต้อง ถูกต้อง อ่าฮะ
พอคันหลังๆจะโชคดีกว่าคือจะเห็น่รอยล้อ
ใช เหมือนอย่างปอมคันหน้าผมคันหลังผมต้องติดฝุ่นปอมฝุ่นมันก็จะกระจายไปหมดถูกไหมแต่ตอนนี้โชคนิดหน่อยถ้าปอมอยู่คันแรกปอมไม่ต้องมานั่งกังวลกับฝุ่นอะไรต่างๆนานา
อา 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 ครับ อาอา
โอเคก็ฉะนั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันเข้มข้นขึ้นแน่เพราะว่า S1 ระยะทาง 3 กิโล เราลองมาเดากันว่าถ้าเป็นในเส้นทาง cross country เนี่ยเราตีกันประมาณน่าจะวิ่งมี 3 นาทีหรือ 4 นาทีแต่ดูนะผมดูแล้วจากสภาพทางที่เราเห็นที่เป็นทางลาดยางเนี่ย
ครับ ครับ อืม
น่าจะอยู่ที่ 2 นาทีปลายๆหรือ 2 นาทีครึ่ง
แล้ว Cross Country ครั้งเนี้ยถือว่าเป็น Prologue ครั้งแรกหรือเปล่าที่เป็นลาดยางอันนี้ผมถามหน่อยเป็นความรู้
ถ้าจะถามอย่างนั้น ถ้าจะตอบอย่างนั้นน่าจะเป็นเกือบจะกึ่งครั้งแรกเหมือนกัน เพราะโดยปกติแล้ว
อืม
cross เราคงจะเคยจะเห็นแต่วิ่งกับทาง
อ่าทางฝุ่นครับ
กระดองกระแดงไปตามฝุ่นตามอะไร แต่ครั้งนี้ด้วยรูปแบบที่ครั้งนี้เขาอาจจะเป็นการปรับปรุงและอีกอย่างหนึงเนี่ยมันสำคัญสุดตรงที่ว่า prologue ครั้งนี้เนี่ยอย่างน้อยมันปิด 100%คือไม่มีรถสวนชาวบ้านไม่มีอะไรวุ่นวายแน่
ครับอืม อืมอืม
สนุกแน่ เบอร์อย่าง 101 อะไรต่างๆ บางทีคนถามเอ๊ะมันอยู่ๆทำไมถึงมาเป็นเบอร์แรกหรือเป็นอะไร
อา
มันเกิดจากสาเหตุที่ว่า
อืมอืม
เมื่อปี 2019 ที่เป็นครั้งเอเชียครั้งหลังที่ก่อนที่จะโควิด ผู้ชนะในครั้งนั้นที่ไปจากชลบุรีไปประเทศพม่า ผู้ชนะจะเป็นของคุณณัฐพลอัง
เจ้าจุ๊บ
คือจะจุ๊บ
อ่า
ที่สองก็จะเป็นทางสุนสุพิสุพรรณเพราะฉะนั้นแล้วสนามนี้จุ๊บไม่ลง
พี่สุภา
ก็ต้องขยับเบอร์ 101 ขึ้นมาข้างหน้า และส่วนคุณจรัสก็มาเป็นเบอร์ไล่ตามลงไปเท่านั้นเองแต่พรุ่งนี้ผมเชื่อว่าพลิกแน่
ครับ ครับ
เพราะอย่างน้อยปีนี้มันคือคักตรงที่ว่า มิตซูบิชิ rally รัสกลับมา
ผมใช้คำว่าทีมโรงงานเยอะมากครับ
ฟอร์ดก็มา
ถูกผมใช้คำว่าทีมโรงงานเอาเป็นว่ามีทั้ง
ฟอร์ดก็มา
Toyota Mitsu Isuzu แล้วก็ Ford
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีแบรนด์อื่นที่มาจากเขาเรียกว่าต่างชาตินะครับอันเนี้ยปีนี้ผมว่าน่าจะสนุกมากๆต้องขอบคุณพี่เอ็มครับที่มาอธิบายเรื่องของเขาเรียกว่าคำว่า
อืม ได้ขอบคุณ
Prologue
ครับผม
นะครับว่ามันเกิดขึ้นยังไงและมีที่มาที่ไปยังไงขอบคุณพี่เอ็มขอบคุณมากพี่ครับพี่
ได้ ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือ Toyota Cross Country Team Thailand ครับ ซึ่งจะมี 2 คันนะครับ เป็นเมนหลักครับ กับชุดแต่ง MODELLISTA ครับ ขับโดยน้าเล้งมังกรไฟ แล้วก็ 1 มานะพรสิริเชิด แล้วก็มีเขาเรียกว่า Family of Toyota อีก 3 คัน เป็นทีมญี่ปุ่น 2 คันครับ แล้วก็เป็นทีมไทยที่อยู่จากทางภาคใต้ที่ขึ้นมาทำการแข่งขัน อย่างไรก็ตามชมครับ ฝากติดตามเชียร์ครับ Toyota Cross Country Team Thailand เพราะว่า 5 คันนี้ที่ผมใช้คำว่าส่งเข้าประกวดเนี่ยถือว่าเป็นตัวเต็งเลยนะ แล้วก็อยู่ในรุ่นที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ Open หรือว่าในรุ่นของ Production Car การแข่งขันค่อนข้างที่จะยืดยาวข้ามไปถึงกัมพูชา ฝากติดตามครับ ผ่านทางเพจของ Toyota Cross Country Team Thailand หรือว่าในส่วนของ Social Network ของทาง Toyota แล้วก็ฝากติดตาม Offroad Magazine แล้วก็ Offroad TV ด้วยครับ